สวัสดีครับ ผมนายเดมอน เมื่อมีอัปเดต Final Gear นะครับ ก็เจอกันอีกครั้ง วันนี้มีอะไรอัปเดตบ้างก็มาดูกัน
お休みですか？
ก่อนอื่นนะครับ เรายังไม่เข้าเรื่องกาชาครับ
わかりました。
เพราะว่าถ้าเข้าก็ยาวเลย ดังนั้นก็เริ่มกันที่อีเวนต์ก่อนครับ อีเวนต์รอบนี้นะครับ ก็คือลุยภารกิจแล้วก็เอาบัตรมากดตู้สุ่ม ของที่น่าสนใจประจำอีเวนต์นี้นะครับ ก็คือ Critical Cash ครับ ที่ใช้ในการปลดล็อกปรับ option ขึ้นเป็น สอง อัน ซึ่งอีเวนต์นี้นะครับ ผมยอมรับด้านความโหดของบอสมาก จัดว่าโหดเอาเรื่องเลย ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ ถ้าจะมีก็คงมีแค่ความน่ารำคาญในการกดตู้แล้วก็ต้องรอมันวิ่งนั่นแหละครับ ต่อมานะครับ Battle Pass ตัวใหม่มาแล้ว โดยตัวที่มารอบนี้ก็คือ Pandora นะครับ เหมือนจะวนมาเป็นรอบที่สองแล้ว ใครชอบก็สะสมกันไปครับ แต่คงยากอยู่เพราะว่ารอบนี้ตู้กาชาโหดตามเคย ต่อมามาดูตู้กาชาบ้างครับ รอบนี้มีตู้เก่าหนึ่งตู้นั่นก็คือลินนะครับ ตัวละครนี้ผมรีวิวให้สั้นๆนะครับ ว่าถ้าคุณมีเทเซียที่เป็นเป้าหมายเดี่ยว ลินก็คือตัวทำเป้าหมายกลุ่มครับ ประมาณนี้แล้วก็เธอนะครับขึ้น ยู อาร์ ได้ด้วย แล้วแต่ละกันครับ แต่คิดว่าหลายคนก็คงข้ามตามเคย อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวใหม่เลลานี่นะครับ ไม่ลงขอรายละเอียด skill แต่สรุปง่ายๆก็คือ เธอเป็นสาย support ครับที่ passive ส่วนใหญ่เน้นการ support เป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ buff damage crit rate recharge rate แล้วก็ล้าง debuff เพราะงั้นใครสนใจหรือขาด support นะครับ ก็จัดได้ครับ ต่อมาครับประเด็นหลักของอัปเดตนี้เลยก็คือ Noctris นะครับ ตัวละครระดับ ยู อาร์ นะครับ คุณแม่มด ที่ว่าเดือนข้ามเดือนนะครับ ก็มาเลยห่างจากลิเลียนไม่แน่ใจว่าครบเดือนหรือยังนะครับ แต่แม้คุณไม่หมดตัวกับลิเลียนนะครับ ก็อาจจะไปหมดตัวกับลินกอที่ตามมาอยู่ดี แล้วก็จับ Noctris มาลงให้เราผ่านเงินสำหรับสายเติมกันนะครับ สำหรับ Noctris นะครับ ก็พูดให้คร่าวๆก็คือเธอเป็นตัวทำ damage ตำแหน่ง Demolisher นะครับ ที่สิ่งที่ทำให้เธอเด่นที่สุดก็คือการแปลงร่างครับ โดยการแปลงร่างที่ว่าก็คือ skill หนึ่งของเธอนั่นเอง การแปลงร่างแต่ละครั้งนะครับ ผล buff พิเศษจะเพิ่มขึ้น โดยการแปลงร่างสูงสุดที่ร่างสามร่างแม่มดนะครับ จะเป็นร่างที่ดึง buff ของร่างก่อนหน้ามารวมด้วย เช่นร่างสองนะครับ จะมี buff ร่างหนึ่ง ซึ่งหมายความว่าร่างแม่มดนะครับ จะมี buff ของทั้งร่างหนึ่งและร่างสองเลย ส่วน passive อื่นๆนะครับ จะแยกตามผล passive ตามร่างปัจจุบันที่ใช้ยกเว้น skill สี่นะครับ ที่ร่างสามจะดึงผล passive ของทั้งหนึ่งและสองมาด้วย เพราะงั้นด้าน damage นะครับในร่างสามไม่ว่าจะเป็นผลของ skill หนึ่งและสี่เสริมให้ความแรงทะลุเพดานอย่างมาก ส่วน skill ยู อาร์ นะครับไม่มีบอกในนี้ แต่ผมจะบอกให้ว่ามันคือ damage คูณสองนะครับ ผมสรุปให้แบบนี้เลยละกัน แล้วก็ talent ของเธอนะครับ คือการขยายระยะเวลาของร่างแม่มดนะครับ สูงสุดถึงสิบวินะครับ แม้ว่าการแปลงร่างนะครับ ก็คือการใช้ skill หนึ่งก็ต้องใช้ skill เต็มก่อนนะครับ แต่หุ่นของเธอนะครับใช้ skill ไวมากเลยเหมือนกับตัวอย่างที่ตู้แสดงเลยครับ เพราะงั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะแปลงร่างไม่ครบสามร่าง อีกส่วนนะครับที่จะทำให้เราปวดหัวหน่อยก็คือดูเหมือนว่าการแลกชิ้นส่วนตัวละคร ยู อาร์ นะครับ จริงๆแล้วต้องเป็นห้านะครับ ไม่ใช่สองเหมือนตอนตู้มอร์แกน เพราะงั้นทำใจไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ก่อนจากกันไปครับ ใครที่มีมอร์แกนแล้วนะครับ แล้วก็กดแต่งงานไปแล้วด้วย ก็ไปกด replay งานแต่งอีกรอบนะครับ จะได้ชุดเจ้าสาวมาใส่ ส่วนตัวนะครับ ผมน้อยใจตรงที่ว่ามอร์แกนเนี่ยไม่มี background เหมือนของเทเซียกับคูโจเลย ทั้งๆที่ว่าเธอเป็นตัว ยู อาร์ แท้ๆนะครับเนี่ย แล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมคงข้ามอย่างไม่มีทางเลือกครับสำหรับตู้ทั้งหมดนี้ หมดกับลีเลียนไปแล้วเยอะเหมือนกัน คงไม่เติมเพิ่มคิดว่าเดี๋ยวก็คงจับ ยู อาร์ ใส่มาอีก หรือไม่ก็อาจจะวนๆไปครับ ก็หวังว่าเป็นแบบนั้น สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายครับ